สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องตาชาพาซิ่งนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูรถบิวนะครับรถบิว มาจากอู่ไหนก็ไม่แน่ใจนะครับคันนี้ ซื้อรถบิวมานะครับ ที่ ปุ่มเขียนว่าไร่อัญมณีนะครับ สีเขียวไทยเจริญนะครับสีเขียวไทยเจริญ เอาละครับ ตัวเดินนี่นะจะเป็นตัวเดิน12ครับ มอเตอร์โค90ก็บิวมาใหม่ครับอาจจะยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับ <laughs> ไปยังหน้าปู อันนี้นี่เจ้าของขับเองครับ รถเสียพัด ปีนี้นี่รู้สึกว่า ดินจะหล่มไปหน่อยนะครับ ฝนตกดีครับช่วงนี้ เมื่อเช้าก็ทำท่าจะตกครับแต่ก็ไม่ตกครับดูบรรยากาศ เป็นรถทรงไทยเจริญนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า เป็นรถไทยเจริญแท้หรือเปล่า ก็ดูข้างๆแล้วก็น่าจะเป็นตัวเดิน12ครับ ไปดีเหมือนกันครับคันนี้ ถ้าได้แต่งเข้าที่นี่น่าจะคล่องน่าดูครับคันนี้ อ๋ออีกคันครับอยู่ใกล้กันครับเกษตรพัฒนา รถเจ้าเดียวกันครับสองคันนี้ อันนี้เป็นคันแรกครับ เกษตรพัฒนารุ่น น่าจะเป็นรุ่นเงินมีครับ รุ่นเงินมีตัวเล็ก เท่าที่ดูนี่น่าจะ เป็นที่ปากครับปากก็อาจจะยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับ ปากเกี่ยวนี่ถ้าไม่คล่องนี่ก็ทำให้ตู้ ไม่คล่องได้เหมือนกันนะครับ ปากเกี่ยว ก็สำคัญนะครับ ป้อนข้าวไม่เสมอนี่ ก็ทำให้ตู้ทำงานหนักได้เหมือนกันนะครับ เสียงเครื่องนี่หนักแน่นทีเดียวครับ ถ้าเข้าที่นี่น่าจะจวดน่าดูครับคันนี้ ดินนี่รู้สึกว่าจะลมๆหน่อยนะครับ แถวนี้เป็นนาแปลงเล็กนะครับ แปลงไม่ใหญ่มากครับก็แปลงหนึ่งนี่ก็ไม่ถึงไร่นะครับ แถมเป็นนาลมด้วย ครับ น่าจะติดปากอีกแล้วครับ ติดคอครับ แต่ตู้นี่ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ ก็น่าจะเป็นที่ ปากนะครับ อาจจะ หลายๆอย่างครับ โดยรวมหลายๆอย่างก็ต้อง ปรับปรุงแก้ไขกันอีกต่อไปนะครับก็พวกสายพานหย่อนมั่งอะไรมั่งก็มีส่วนนะครับ อาจจะไม่ได้รอบ เจอข้าวหนาๆเข้าไปนี่ก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ส่วนคันเกษตรพัฒนานี่ก็จวดนะครับ คันเล็กๆแบบนี้นี่คล่องตัวมากครับ ข้าวแถวนี้นี่ก็เป็นนาเลนครับข้าวสวยอยู่แล้วครับ ประมาณไร่ละตันได้ครับข้าวแถวนี้ เนี่ยครับหน้าตาเจ้าของครับ เท่าที่ทราบมาครับรถคันนี้นี่ราคาก็ ประมาณไม่เกิน500,000ครับคันนี้ เท่าที่ได้ข่าวมานะครับ รถราคานี้นี่ไม่เกิน500,000นี่ก็ พอดูได้ครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ บิวพร้อมใช้งาน นะครับ ก็อาจจะติดขัดบ้างครับยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับสภาพข้าว ข้าวนี่หนานะครับหนากว่านาปีอีก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ครับผม